สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนวันนี้อยู่ฝั่งเล้าไก่นะครับวันนี้จะพามาให้อาหารไก่ในตอนเย็นนะครับช่วงประมาณ 5 โมงเย็นกว่าแล้วนะวันนี้ก็ บรรยากาศครับผมช่วงเย็น ก็เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเข้าไปในเล้าไก่กันครับ เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมให้อาหารไก่ในช่วงเย็น นะครับก็ช่วงเย็นเนี่ยผมจะให้ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าตามในที่เห็นเมื่อกี้ก็ยังมีอาหารหลงเหลืออยู่นะครับคือ เขากินไม่หมดนั่นแหละตั้งแต่มื้อเช้านะครับมื้อเช้าผมจะให้ไป3ถ้วยแต่มื้อเย็นให้2ถ้วยนะครับแต่ก็ตวงแล้วแหละก็ตวงประมาณนี้นะครับตอนนี้นะครับไก่เหลือ22ตัวไก่เหลือ22ตัวตอนแรกมีทั้งหมด35ตัวนะครับแบ่งขายให้ญาติ3ตัวเหลือ32แล้วก็จากนั้นผมแบ่งให้พี่สาวไปอีก10ตัวนะครับให้พี่สาวไปเลี้ยงเองนะครับไปแบ่งให้เขาเลี้ยงไปให้เขาซื้ออาหารอะไรหาเลี้ยงของเขาในหมู่บ้าน อยู่ใกล้กับหมู่บ้านแม่เผื่อถ้าเลี้ยงทางนั้นออกไข่ ดีได้กินเหลือก็จะได้แบ่งกับบ้านแม่เลยส่วนของผมเหลือ20กว่าตัว ตอนนี้ไข่วันนี้ ไข่6ฟองท่านผู้ชม20ตัวไข่6ฟองนะฮะอาจจะเห็นว่ามันไข่น้อยมากนะครับแต่ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องขอให้คือในความคิดผมอ่ะขอให้ผมได้ไข่ทุกวันนะครับขั้นต่ำ5ฟองผมนี่โอเคเลยตอนนี้เพราะว่าผมให้อาหารเนี่ยคือประหยัดหัวอาหารด้วยนะครับก็คือให้เท่านี้ คุณจะไข่เท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณประมาณนี้นะครับก็คืออย่างต่ำเนี่ยก็5ฟองให้ได้เก็บกินตอนนี้เลี้ยงมาตั้งแต่เอามาเนี่ยวันที่19เดือนที่แล้วเดือนมีนา ตอนนี้วันที่มันเลยเกือบสิ้นเดือนเมษาก็คือ1เดือนกว่าแล้วนะครับเขาเพิ่งเริ่มออกไข่อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้มันอากาศร้อนด้วยนะครับทางฟาร์มผมโทรไปถามทางฟาร์มแล้วฟาร์มเขาก็บอกว่าถ้ามันอากาศร้อนมากนะจะไม่ค่อยไข่นะครับโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับแต่บางท่านก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันไม่ไข่เพราะอะไรก็มีหลายปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าท่านที่เลี้ยงไก่อยู่ก็น่าจะรู้แต่เรื่องนั้นอ่ะผมก็ไม่ ผมจะเลี้ยงแบบนี้แหละเลี้ยงแบบนี้ให้แบบนี้กลางวันก็มีการปอกมะม่วงสุกให้เขากินเขาก็กินกันหมดเกลี้ยงเลยนะอาหารว่างของเขานะครับมีผักผมก็เอาไปให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลี้ยงเหมือนกันนั่นแหละบางคนบอกว่ายกกล้วยบ้างอันนั้นบ้างอันนี้บ้างเต็มไปหมดอ่ะ <laughs> ก็แต่ผมแบบถนัดแบบง่ายๆแล้วกันง่ายๆก็คือซื้อหัวอาหารแต่ว่าไม่ได้ให้หัวอาหารอย่างเดียวบางท่านถามว่าให้แต่แค่หัวอาหารอย่างเดียวเหรอก็คือไม่ผมมีตอนนี้มะม่วงสุกก็ปอกเป็นชิ้นเอาให้เขากินก็ตามที่บอกเขาก็กินนะครับก็คือตอนนี้มีไข่กินทุกวันนะฮะท่านผู้ชมมีไข่กินทุกวัน ก็คือกินไม่หมดอ่ะก็ แบ่งไปบ้านแม่บ้างบางวันก็ให้แม่ไป แม่ก็เอาไปกินผมก็ทำกินเกือบทุกวันนั่นแหละกินไข่นะครับอยู่ที่นี่ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้กินเนื้อตามที่บอกนะครับไปตลาดแต่ก็ลืมซื้อมาไว้นะแต่ก็กลับมาก็ไข่ทอดบ้างไข่เจียวบ้างไข่ต้มบ้างนะครับผัดผักบุ้งบ้างแต่มันก็ไม่รู้สึกเบื่อนะผมก็กินก็อยู่ได้นะมันแบบง่ายๆเนาะมัน นี่ก็เป็น บรรยากาศช่วงเย็นตรงนี้ก็เป็นฟางนี้ก็เอาไว้ ใช้ในงานเพาะปลูกของผมเล็กๆน้อยๆแผน งานต่อไปนะครับโครงการเล็กๆต่อไปเป็นโครงการ ระบบน้ำนะครับท่านผู้ชมระบบน้ำ บ้านนี่โอเคละผมอยู่ได้แล้วบ้านเดี๋ยวค่อยต่อเติมไปเดี๋ยวจะอัพเป็นไอเดียแต่งบ้านไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับซึ่งผมจะต่อระเบียงทำไหมทำแต่ว่ามันยังไม่สำคัญนะเรายังไม่ได้ใช้ส่วนนี้ในการระเบียงก็คือตอนนี้มีห้องบ้านอยู่ล็อกได้ มีประตูมีหน้าต่างโอเคนอนได้มีไฟใช้ละตอนนี้ไฟใช้เรียบร้อยบางท่านถามว่าไม่ลองศึกษาดูระบบไฮโวลต์โซลาร์เซลล์ดูงบประมาณ 50,000 บาทเนี่ย แทบไม่ต้อง ใช้แบตเตอรี่เลยอะไรประมาณนี้ซึ่งผมคิดว่าในส่วนเนี้ยในส่วนที่โซลาร์เซลล์ระบบไฟเนี่ย แค่นี้ผมโอเคพอละผมก็คือเพิ่มแค่แผงแล้วก็ซื้อตู้เย็นมาได้เลยเพิ่มอีกหนึ่งแผงก็ซื้อตู้เย็นมาใช้ได้เลยนี่โอเคละคือถ้าจะให้ผมไปลงทุนอีกตั้ง 50,000 60,000 เนี่ยซึ่งมันไม่จำเป็นนะฮะมันไม่จำเป็นผมเป็น off grid นะครับ off grid ที่ใช้แบตเตอรี่เวลาผมใช้ไฟโซลาร์เซลล์ผมก็บริหารจัดการของผมนี่แหละ ให้เราใช้ไฟยังไงก็ได้เวลาหน้าฝนถามว่าหน้าฝนมันใช้งานได้ปกติไหมหน้าฝนเราต้องลดการใช้งานเรานะครับผมต้องดูอีกทีว่าหน้าฝนเนี่ย ใช้ปกติถ้าแบบตกฝนพรำทั้งวันแหละมันจะชาร์จได้ไหมอันนั้นยังบอกไม่ได้นะเพราะว่าแบตเตอรี่ลิเธียมชุดนี้ แผง400 วัตต์ชุดนี้เพิ่งเริ่มใช้นะครับเพราะฉะนั้นหน้าฝนจะอัพให้ดูอีกทีจะอัพให้ดูเรื่อยๆแหละว่ามันมีการใช้งานยังไงแน่นอนมันไม่ใช่ว่าฝนตกแล้วก็ยังมีไฟใช้ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะฝนตกเราก็ใช้อย่างประหยัดอันไหนที่ไม่จำเป็นผมก็ไม่เปิดนะฮะฝนตกช่วงหน้าฝนคือพัดลมก็ไม่ได้เปิดแน่นอนนะฮะไม่ได้เปิดบ่อยเหมือนหน้าร้อนอย่างเงี้ยกลางคืนนะจะ standby แค่ตู้เย็นอันนั้นก็ต้องมาดูอีกทีนะครับผมบางคน ถามชุดบ้านสวนเข้ามานะครับทุกวันนี้มีระบบที่แบบสำเร็จเยอะ จะทำต่อไปจะทำให้การใช้ไฟโซลาร์เซลล์ของเรานี่สะดวกขึ้นนะฮะสบายขึ้นแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานขึ้นแน่นอนต่อไปเราอยู่บ้านสวนเราไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องเดินสายไฟไปก็ได้ไม่ต้องลากสายไฟไปก็ได้เราก็ใช้โซลาร์เซลล์ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นชุดสำเร็จมากขึ้นมันจะง่ายต่อผู้ใช้งานมากขึ้นเราไม่ต้องไปต่อนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดโวลต์ต่ำตัดอะไรไปหมดอุปกรณ์ทุกวันนี้มีแค่อินเวอร์เตอร์ตัวเดียวไปตั้งนะฮะอินเวอร์เตอร์มีชาร์จหมดมีโวลต์ต่ำตัดหมดมีอะไรหมดเราแค่เดินสายเข้าเบรกเกอร์แล้วเข้าอินเวอร์เตอร์แล้วก็ต่อกับแบตเตอรี่ลิเธียมสำเร็จนั่นเองนะก็ดูการใช้งานไปต่อไปมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะระบบโซลาร์เซลล์จะไม่ได้ยากต่อผู้ใช้งานไม่ต้องไปต่อระบบอะไรให้มันยุ่งยากนะครับเพราะว่าอะไรที่มันเยอะไปอ่ะ สายไฟเต็มไปหมดมันยุ่งยากเนาะในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์ ทำมาเล่าให้ฟังกันต่อไปจะเป็นระบบน้ำนะฮะระบบน้ำนี่ผมจะเดินท่อใหม่นะฮะจะเดินท่อในสวนตอนนี้จะเป็นท่อขนาด6หุ่นนะครับแล้วก็ลายตามสวนเนี่ย6หุ่น นะครับผมจะเพิ่มแท้งน้ำอีก1แท้งนะครับแล้วก็ เดินท่อเมนใหม่นะครับท่อเมนจากถังน้ำเป็น1นิ้วเนี่ยแต่ผมไปลดจากหน้าถังน้ำเลยอ่ะเป็น6หุ่นนะเพราะฉะนั้นจะทำให้น้ำอ่ะมันแรงดันมันลดลงก็คือน้ำมันแคบลงไงผมจะไล่1นิ้วมาจนถึงที่หน้างานเลยนะครับทีนี้จะเลาะท่อออกหมดแล้วก็ทำ2แท้งนะครับปลูก2ฝั่งแล้วก็จะเริ่มในการเพาะปลูกซึ่งผมคิดว่าตัวเนี้ย เป็นเรื่องที่สำคัญที่ผมควรจะทำนะครับหลังจากที่บ้านโอเคอยู่ได้แล้วนะครับมีเงินก็ค่อยต่อเติมกันไปเรื่อยๆห้องครัวไม่ซีเรียส ขอให้หลับนอนได้แล้วตอนนี้ระบบไฟก็โอเคแล้วใช้งานได้ปกติ นะครับ เพียงแต่ว่ายังตามที่บอกยังไม่มีตู้เย็นมาตอนนั้นเองรองบตู้เย็นนะครับรองบซื้อตู้เย็นแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เพิ่ม นอกนั้นก็เดี๋ยว จะได้ซื้อเนื้อซื้ออะไรมาแช่ไว้ทำกิน นะครับจะได้มีอาหารที่แบบ โอเคอยากกินเนื้อก็เอาในตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยแช่นู่นแช่นี่ได้นะครับก็ตามที่ความจำเป็นเรานะเดี๋ยวติดตามดูระบบน้ำต่อไปแล้วกันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรหรอกท่านผู้ชมไม่ได้แบบโอ้โหอลังการอะไรหรอกเพียงแต่ว่า ผมจะทำระบบน้ำอัตโนมัตินะครับก็คือเวลารดผักเนี่ยตั้งเวลา timer ตั้งเปิดปิดวาล์วเลยนะฮะเปิดปิดวาล์วเผื่อผมไม่ได้อยู่นะครับไม่ได้อยู่หรืออะไรหรือคือลดงานเราลงเรามีหน้าที่แค่เดินดูเท่านั้นนะครับก็ต่อไปก็จะทำ ระบบเขาผมใช้ปั๊มตัวเดียวในการเติมแท้งเหมือนเดิมปั๊มเหมือนเดิมแต่ว่า เพิ่มอีก2แท้งเพิ่มอีก2ฝั่งนะครับสระผมก็ตามที่ท่านเห็นนะฮะที่ ถ่ายให้ดูนะครับก็คือจะได้สะดวกต่อการเพาะปลูกเพราะการเพาะปลูกผมคิดว่า ดูมาหลายๆที่จากหลายๆท่านที่ประสบปัญหาโทรมาสอบถามเนี่ยระบบน้ำไม่ทันไปปลูกก่อนแล้วระบบน้ำไม่ทัน นะครับบางท่าน ขุดโคกหนองนาเสร็จ จัดเลยใส่ก่อนเลยคิดว่ามันจะเข้าหน้าฝนแล้วอันนี้เราฝนเนี่ยเราไม่แน่นอนนะครับ มันไม่ได้มาตามที่กรมอุตุบอกเป๊ะ กรมอุตุบอกจังหวัดสุรินทร์ อาจจะตกโอเคตกแต่ไม่ใช่อำเภอผมอ่ะประมาณเนี้ย มันยังไม่อันนี้เท่าไหร่นะฮะทุกวันนี้มันคือกรมอุตุเป๊ะอยู่ในระดับหนึ่งแหละดูได้ว่าวันไหนฝนจะตกจังหวัดไหนโดนแต่ที่บ้านเราอ่ะบางทีมันไม่ตกไงจุดที่เราอยู่มันไม่ตกเพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งตนเองโดยการมีน้ำไว้ก่อนนะครับถ้าท่านขุดโคกหนองนาแล้วท่านทำระบบน้ำเลยนะครับทำระบบน้ำแล้วก็ปล่อยน้ำให้ซึมไปตามจุดที่เราจะปลูกได้ก่อนทดลองดูระบบน้ำหยดสปริงเกอร์อะไรก็แล้วแต่ให้มันโอเคก่อนจากนั้นค่อยลงเพาะปลูกนะฮะจะไม่มีปัญหาจะลดปัญหาขึ้นมานะครับเพราะปัจจัยสำคัญในการปลูกช่วงแรกก็คือน้ำนะครับปลูกไม้ป่าอะไรก็ตามนะครับคือต้องการน้ำให้มันยืนต้นได้ก่อนจากนั้นพอเขายืนต้นได้เขาดูแลตัวเองได้ก็ไม่ค่อยได้น้ำเท่าไหร่ไม่ต้องใช้น้ำเท่าไหร่นะฮะต่อไปผมจะทำระบบน้ำซึ่งผมมาทำระบบน้ำทีหลังแล้วนะแต่ดีที่ว่าผมยังไม่ได้ปลูกอะไรมากก็คือปลูกในสวนที่เดินรถได้ตอนนี้ก็จะมีนะฮะก็ จะมีมะละกออะไรตามที่เห็นนะตามที่หลายๆคลิปที่ดูนะฮะก็ติดตามชมต่อไปนะฮะท่านผู้ชมก็เป็นระบบน้ำด้วยกัน ในบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับบ้านได้แล้วนะครับระบบไฟโอเคแล้วนะฮะต่อไปก็เป็นระบบน้ำเราจะได้ปลูกตามที่เราต้องการจะปลูกนะครับมีน้ำจุดอยู่ใกล้ๆแล้วโอเคหย่อนปลูกได้เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเราไม่ต้องรอฟ้ารอฝนด้วยนะครับตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติของเขาไปให้เขารดอัตโนมัติเลยนะครับแต่จุดทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้เงินทุนนะท่านผู้ชมต้องใช้เงินทุนไม่ใช่ว่า ทำแบบไม่ใช้เงินทุนเลยมันไม่มีอ่ะ <laughs> ก็คือการเกษตรเนี่ยมันมีเงินทุนมาอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะเราก็ทำค่อยๆทำไปผมก็ค่อยทำไปนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ